อย่าลืมกด sub ให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคก็กราบสวัสดีมิตรรักชาวทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมเอเดอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราก็มาเล่นเป็นทาร่าป่าสุดโหดนะครับน้องๆโอเคจังหวะนี้อารัมมาเวทป่าเรานะครับน้องๆก็ยากหน่อยครับน้องชายนี่ทีมพี่มานะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ จับทาร่าป่านะครับผม ตอนนี้มีคนหมิ่นทาร่าเรานะครับ ก็คือลิงนะ เขาอยากป่าไง เขาก็เลยบอกว่าเจริญนะครับผมเอาทาร่ามาฟาร์มอะไรอย่างงี้นะเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่าเราจะลบคำสบประมาทเขาได้ไหมนะ โอเคจังหวะนี้ลิงผมน่าจะโดนทุบตายนะครับ โอเคผมก็ช่วยเลย ชิบหายละผมใช้ทยื้อผิดนะจริงๆเล่นทาร่าไม่ควรโดดเปิดนะครับ ไม่ควรโดดไปเคลียร์ creep ตอนยังไม่มี ulti นะ มันจะตายนะครับโอเคเพราะว่าต้นเกมเนี่ยทาร่าผมแนะนำนะพยายามฟาร์มให้4แล้วค่อยไปเล่นนะครับ อย่าโดดไปเคลียร์ creep นะ พยายามรอจังหวะนะครับถ้าทีมอยู่เนี้ยโอเคไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้าโดดไปคนเดียวเดี่ยวๆเงี้ยโดนเก็บได้ง่ายมากนะ งั้นเราก็ต้องแบบว่าฟาร์มให้มันเลเวล4ก่อนนะครับค่อยโดดเปิดอะไรอย่างงี้นะครับเพราะว่าถ้าไม่มี ulti เนี่ยคือทาร่ามันก็คือตัวกะโหลกตัวหนึ่งอะเอาง่ายๆนะ มันเก่งตรงมี ulti นะครับแค่นั้นแหละจัดไปอันนี้เราก็มา tag wave ก่อนนะครับผมเพื่อความรวยครับน้องๆ เล่นตัวอะไรก็ tag ได้นะครับถ้าเล่นป่านะ เล่นป่า tag wave เท่ากับแบกเท่านั้นแหละน้อง คนอื่นผมไม่รู้นะแต่ผมว่าแบกชัวร์น้องตึงเกินนี่โอเคครับจังหวะนี้มังกรเกิดนะ แพนด้าก็ไล่ตบลิงผมยับเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้จะมาดูเฮ้ยนาคอมเอาสุดไปปะเอาสุดกูก็โดดย่ำหัวเลยอันนี้ได้นะนี่ไงสมัยฆ่าไปเลยหนึ่งตัว มาเลยครับ ก็มาเลยครับ เฮ้ยมาเลยครับแต่กูไปแล้วครับน้องเกือบตายนะครับ เกือบตายนะครับโอเค ผมไปฟาร์มต่อแล้วกันนะครับ เล่น Taara ไม่จำเป็นต้องกลับบ้านบ่อยก็ได้นะแต่ว่าพยายามแบบ save ไว้นะครับถ้ายังไม่มี ulti นะ ถ้าเราไม่มี ulti เนี่ยพยายาม save ไว้เลยนะไม่งั้นตายนะครับแรงแค่ไหนก็ตายได้นะเฮ้ย แพนด้าเวท buff ผมว่ะ แพนด้าเวท buff ผม มาดิ ulti ผมมาละ กูให้ไหนอะก็มาดิ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะแค่นั้นแหละโอ้โห บอกเลยนะครับ Taara ลูกรักผมนะตบหมดไม่สนลูกใครนี่ตึงเกินนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ค่อนข้างจะแบบ ไม่แพ้ตัวอะไรเลยนะฝั่งตรงข้ามนะครับยากมากนะแพ้ก็แพ้อะเอลสุอย่างเงี้ยกว่าเอลสุจะเกิดนะกว่าจะ late game นะยากมากนะครับที่เขาจะไหวกับเรานะโอเคจัดไป ตอนนี้เราก็ค่อนข้างจะเล่นง่ายนะครับถ้าทีมตามนะ เล่น Taara เวลาเล่นเราก็ต้องแบบค่อนข้างที่จะต้องแบบว่าพึ่งเพื่อนนะครับผมช่วงต้นเกม Taara จะเก่งมากนะแต่ว่าช่วงปลายเกมเนี่ยจะเล่นยากแล้วนะครับ หลังท้ายๆเกมเนี่ยเพื่อนต้องแบบเล่นได้นะถ้าเพื่อนเล่นไม่ได้นี่คือแบบจบเลยนะครับที่ทำมาทั้งหมดต้นเกมนะ โอเคครับผมจัดไปผมเล่นมาผมก็ยังไม่ค่อยรู้นะว่า Taara มันแพ้ตัวอะไรนะแต่หลักๆก็น่าจะแบบด้วงคีล่าอะไรอย่างงี้นะแต่มันก็ ยากอะครับเพราะว่า Taara มันตึงเกินแค่นั้นแหละถ้าผมเล่นอะไม่มีทางแพ้ได้หรอก <laughs> นี่ตัวอะไรก็ชนะไม่ได้นะครับน้องๆโอเคฟาร์มไปต่อยาวๆนะครับ ไม่ต้องรีบเล่นนะ Taara ก็ฟาร์มได้เหมือนตัวอื่นนะครับเล่นไปให้รวยได้เหมือนกันนะ มีของก็อึดก็แรงนะครับผมยิ่งเลือด Taara เนี่ย damage มันนับจากเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ ถ้าเลือดเราเยอะเราเสียเลือดไปมากเท่าไหร่เนี่ยมันนับเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะโอเค จัดไปตอนนี้ผมก็ได้เป็นเลเวนทามาแล้วนะครับขวานใหญ่นะ จัดไปครับไอ้ข้างบนน่าจะมีนัว ผมไม่เอาละคลิปเล็ก อุ้ยเพื่อนแข็งใจไว้ซีเนียล แล้วกูโดดมาไงเอาดิ ulti เปิดสวน มาดิตายหมดนะอันนี้ มาดินี่ไงอุ้ย ไอ้นี่ไงเจอ Taara เฮลิคอปเตอร์กูปั่นทีเดียวแตก3ตัวนะครับ triple kill น้องๆ ตึงเกิน <laughs> ตึงจัดนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ Taara ตัวมันละครตัวละครมันเฮ้ยเพื่อน โทษทีนะ ที่กูต้องปล่อยมึงตายที่กูต้องปล่อยมึงตายโอเคเก็บซาต้ามาอีกตัวนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ออกไปรับ damage ช่วยเพื่อนนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่า damage ของซาต้ามันจะแรงไหมนะตายหนึ่งก็ยังดีกว่าตายสองแล้ววะเพราะ ulti ผมไม่มีด้วยนะโอเคจัดไปครับ เฮ้ยแล้วเล่นบนไม่มีคนมาเคลียร์ wave นะครับ แวนเพื่อน คือป้อมมึงยังไม่แตกนะครับเพื่อนข้างบนฮะบอกก่อนนะเผื่อไม่รู้นะครับ โอเคผมน่าจะต้องยืนรอเคลียร์นะ เล่นเจออารามตอนนี้เราแบบ ถ้าจังหวะ ยากๆหน่อยเราก็ต้องรีบเคลียร์รีบเปิด ulti เลยนะครับอย่าให้เขาจับตอนเลือดน้อยนะไม่งั้นจบเลยนะถ้าเราไม่เปิด ulti สวนนะครับโอเคแวนมาแล้วนะจัดไปต่อไปผมจะขึ้นเป็นเกาะสะท้อนนะครับผม ตอนนี้เจอเอลสุเลยนะเกาะสะท้อนนี่จะคุ้มมากเลยนะครับ เจอเอลสุนาคอสแพนด้ากายภาพทางนั้นนะครับน้องๆ คุ้มจัดๆนะ จัดไปโอ้โหลิงกู ไหวไหมนะ ไหวไหมนะลิงโอ้โหลิงกูจะแตกนะครับเป็นไงล่ะหมิ่นทาร่าผมนะ เจอ Taara ผมตึงกว่านะครับน้องๆโอเคป้อมบนแตกนะครับเพราะว่าซีเนียลไปช่วยลิงนะ ไม่มีใครไปช่วยแวนนะครับ เฮ้ยเพื่อนมึงช่วยเคลียร์บ้านหน่อยได้ไหม เราเล่นเรา fight โหดนะครับเพราะว่าผมกับซีเนียลน่าจะโถมได้ยับเลยนะ ถ้าซีเนียลตามผมนี่น่าจะสบายเลยนะครับ จัดไปอันนี้เราก็เคลียร์ wave เคลียร์อะไรไปนะครับ ฟาร์มให้รวยเหมือนเดิมนะครับเล่นป่านะโอเคครับได้เกาะสะท้อนแล้วนะ และนาคอสฆ่าฮิกซี่ไปนะครับ อันนี้ผมก็จะขึ้นไกอาต่อนะชิ้นต่อไปนะครับขาดไม่ได้นะ ก็มาดิ ก็มาดินี่ไงแตกไปอีกหนึ่งตัวนะครับอารัมเดี๋ยวไปเคลียร์ล่างก่อนนะเพื่อนไปเคลียร์บนที จัดไปไปแพนด้าตัวนี้ เวอร์แล้วน้องนี่ไงอุ้ย ไหวปะล่ะ ไหวปะล่ะฮะไหวไหมล่ะฮะไหวไหมไปไหน มึงไปไหนโอ้โห ผมบอกกันนะ Taara ผมตบหมดไม่สนลูกใครอะครับน้องๆ ปะโถ เฮ้ยแล้วทีมผมมันจะไหวไหมเนี่ยตอนนี้ ผมว่าผมก็เล่นดีอยู่นะ แต่ต้องค่อยๆเล่นไปนะครับผมเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนี่ โอเคครับรอลิงเกิดนะครับตังผม 5,000 นะ 5,300 ทีมผม 3,000 นะเอลสุฝั่งหนูก็ 3,000 นะครับ ก็ค่อนข้างนำอยู่นะตังผมนะค่อนข้างรวยเลยนะครับในระยะเวลาประมาณ7นาทีนะนี่ไงโอ้โห แหมนึกว่ามันมีโดดมันโดดหมดแล้วนะอุ้ย คิกซี่กลัวสุดด้วย โอ้โหคิกซี่กูได้ไป1ตัวนะครับได้นาคอนนะเอาดิเพื่อน เอาดิกูทุบ จับเพื่อนกู จับเพื่อนกูเหรอหือ อุ้ยโหเรื่องมันเด้งยังวะ มาเดี๋ยวกูเด้งสวน นี่แตกไปตัวนะครับไปไหนจ๊ะ ไปไหนไปไหนไปไหนล่ะเนี่ยแตกไปตัวมาดิเอาอีกว่า2ตัวเนี้ย กดหัวใจให้ไปทีนะน้อง <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะถ้าซีเนียลตามผมนี่บอกเลยฝั่งตรงข้ามนี่ วิ่งหนีอย่างเดียวอะแค่นั้นแหละแต่ว่าแวนมันจะตามไม่ทันไงเพื่อนๆ เราก็พยายามเล่นทำ damage ให้เพื่อนไปนะ damage Taara นี่ค่อนข้างแบบ เป็นตัวแบก rank ขั้นดีเลยนะครับตัวนี้นะเก็บ MVP ได้สบายนะ Taara ต่อให้คุณตายสัก10ตัวแต่ถ้าคุณโถมยับรับ damage รัวๆนี่ MVP รัวๆนะครับผมเคยเจอ Taara แม่งแบบ เล่นไม่ดีเลยอะ แต่ว่าแม่งได้ MVP เพราะว่าแม่งแบบ มันวิ่งเข้าไปรับ damage รัวๆไงเข้าใจปะมันเลยแบบว่าเป็นตัวเก็บ MVP ได้ง่ายมากเลยนะครับตัวนี้แล้วก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายทำความเข้าใจง่ายด้วยนะ เป็นตัวที่ค่อนข้างจะแก้ทางพวก burst damage แรงๆนะครับตัวนี้นะ ถ้าเราตาไหนเจอพวกแบบตัว burst แรงๆอ่ะเราเล่นได้เลยนะครับเจออ้อยเจอด้วงเฮ้ย ด้วงก็ สู้ได้ครับถ้าทีมเล่นได้นะแต่ถ้าทีมเล่นไม่ได้นี่ก็อีกเรื่องนึงนะเจริญลิง พิมพ์บอกลิงอะนะลิงเขาพิมพ์บอกผมก่อนนะต้นเกมครับ ผมก็เลยแบบ หมั่นไส้อ่ะน้องๆจัดไป อันนี้เราก็ไม่น่าจะได้นะครับผมไปเคลียร์บนดีกว่านะ ไปยืนอยู่ตรงนี้ก็เสียเวลานะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ถ้าเราเล่นป่านะพยายาม ทำอะไรไม่ได้ก็ไม่ต้องไปดักรอไม่ต้องไปทำนะครับ เฮ้ยเอาดิ เราก็พยายามเคลียร์ wave เคลียร์นู่นเคลียร์นี่ไปนะ ทำอะไรไม่ได้เราไม่จำเป็นต้องไปดักไปยืนแช่นะครับ มันเสียเวลานะครับ เราหาเอาเวลาไปฟาร์ม timing เราฟาร์มป่าเรานะครับ ฟาร์ม creep lane ที่ไม่มีคนยืนอย่างเงี้ย เราจะเล่นได้ง่ายกว่านะจัดไป อันนี้ก็เคลียร์ฟ้าไปก่อนนะครับอุ้ยแพนด้ามาวะ ผมไม่ให้นะตัวนี้ ผมไม่ให้นะ นี่โอ้ยลิง ulti ช้าไปนิดนะครับ จัดไป จัดไปทุบดิ เฮ้ยแล้วทีมผมก็ตี dark นะเพราะแพนด้าเขาโผล่บนแต่จริงๆ ผมว่าไม่น่าเปิดนะแพนด้าโผล่บนจริง แต่ว่าเราโผล่บน2ตัวเลยนะครับ ลิงกับผมนะ โอเค ได้ไหมนะเพื่อน เพื่อนผมน่าจะตีกันไหวนะ ก็มาดิ มาดิครับโอ้โหแวงยังซอยอยู่ ไม่เป็นไร ซอยจุ อันนี้ถอยนะครับ เราเปิด ulti แล้วเราหนีเลยนะ เพื่อนเพื่อนไม่เข้าเราหนีนะครับ เราอย่าไปเล่นนะ โอเค จัดไป คือ Taara อึดก็จริง อึดก็ตายอยู่ดีนะครับ ถ้าเพื่อนไม่เข้านะ เรา damage หลักเราต้องพึ่งแบบพวกแวน mage หรือ offlane นะครับ ถ้า damage ไม่มีเสริมเนี่ยเราถอยเลยนะ ถ้ารู้ว่าท่าไม่ดีแล้วเนี่ย อย่าไปฝืนเล่นนะครับ เราอึดจริงนะ แต่ จำไว้เลยนะครับ เวลาเราเล่นตัวอื่นนะ คนที่เขาเล่นเป็นยังไงเขาก็ล้วงตัว damage ก่อนอยู่แล้วนะครับ เขาไม่เอาตัวอึดก่อนอยู่แล้วนะ แต่ว่าเรามีโอกาสที่แบบว่า burst damage ตายได้อยู่นะ เพราะว่าตัวเรามันค่อนข้างแรงนะครับ ยิ่งเลือดน้อยยิ่งแรงอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ผมก็ขึ้นล็อกชิลเป็นชิ้นสุดท้ายนะครับ โหรวยจัดเลยนะ10 นาที ของผมมากี่ชิ้นแล้วเนี่ย1 2 3 4 5ชิ้นนะครับอุ้ยมาเดี๋ยวอุ้ยอันนี้ถอยนะ อันนี้ถอยนะ ulti ถอยเลยนะ ulti ถอยเลยนะ เฮ้ย เพราะว่าถ้าโดนอารัมจับตอนเลือดแบบอันนี้จบเลยนะครับ เอลสูเขาแรงอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่แรงนะครับ มันถามว่ามันแก้เราได้ไหมมันเป็นเอลสูมันเป็น carry ยิงแทงอยู่แล้วอะ ยิ่งมันมีของมันยิงแทงเข้าเป็นข้ออยู่แล้วนะ มันเจาะเกาะร้อยอะไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ เอาดิ มาดิ อุ้ย โอ้โหนาคอสตัวนี้มันเอาแบบคิกซี่ผมว่ะ มาเดด้า มาเดด้า เฮ้ยได้ต่อนะ แวนซอยอยู่ สวย แจ๋วน้องๆ จัดไปครับ ปล่อย dark ไว้เลนล่างแล้วนะ เอ้ยแต่ว่าผมว่าผมอยู่บนดีกว่ามั้งซาต้าสวัสดีครับน้อง สวัสดีครับน้องทำอะไรอยู่หรอ น่าจะดันกลางได้อยู่นะ จริงๆลิงควรไปเคลียร์นะเนี่ย ลิงควรไปเคลียร์ล่างแป๊บนึงนะ โอเค ลิงไปแล้วนะ แจ๋ว ป้อมกลางน่าจะได้อยู่นะครับ ผมมี ulti นะ เดี๋ยวผมจะโถมให้เพื่อนเลยแล้วกันนะครับ มาเลย ก็เอาดิครับอุ้ยอันนี้ป้อมยิงผมวะ โอเค ได้ป้อมอยู่นะครับ มาดิ โอเค เฮ้ยแวน มึงห้าวเกินไปละ มึงห้าวเกินไปละ ซีเนียร์เสีย ulti เลยนะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยแวนไม่ตายก็ยังดีนะ ไปเอามังกรต่อเลยเพื่อน ไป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  โอ้แต่เมื่อกี้แวนห้าวเกินนะครับ ซีเนียร์ไม่น่าเสีย ulti ด้วยนะ จริงๆอะ โอเค ไม่เป็นไรนะ จัดไป ทุบไปดิ ทุบกระโหลกไป โอเคครับน่าจะได้นะมังกรตัวนี้ไม่ได้ก็แปลกแล้วครับน้อง ใครก็ได้ครับบอกเลยโอเคเพื่อนตี dark ไว้นะเดี๋ยวผมจะเล่นโผล่บนนะครับเล่นแหลมมือคนเดียวนะ ให้เขามาปิดผมนะครับ เราจะได้แบบว่าได้เวลาเฉิดฉายซะหน่อยมาดิ มาดิครับ <laughs> มาดิอุ้ยมาดิให้2เลยนะ มาดิ80ให้2น้องรู้จักรถถังฝั่งทนเปล่ารถถังฝั่งทนนะครับน้อง นี่ตึงเกินกล้วยทอด <laughs> เวอร์นะกล้วยทอดด้วย มาดิเฮ้ยเฮ้ย อ้าวอะไรถึกโพด อุ้ยมาดิสับของ แล้วไงหรอเล่นได้นะครับอันนี้ผมว่าน่าจะได้เอ็นนะเดี๋ยวผมสับของรัวๆโชว์ ก็มาดิไหวหมดอ่ะ อุ้ยเฮียแล้วแม่งจับกูในป้อม แล้วกูหวั่นที่ไหนก็มีตายเกิดนี่ไงรอกด ulti นะ รอกด ulti นะครับ มาดิเกิดมาแล้วกด ulti ต่อโอเคเดี๋ยวกูสับเคียวก่อน นี่ไงก็นิ้วพี่ผิวเกินโหผิวยันนิ้วเวอร์ละ <laughs> เจริญลิง โอเคครับ ก็น่าจะจบแล้วครับน้องๆนี่เจริญนะเป็นไงอย่าหมิ่นทาร่าพี่นะครับน้องๆ ทาเล่ทาเล่อะไรล่ะทาร่าคงลิ้นกูพันไปแล้วทุย ก็ประมาณนี้นะครับเล่นทาร่านะ คราวหลังอย่าหมิ่นนะครับน้องๆเดี๋ยวมาดู damage กันดีกว่านะ คือเรารู้แหละว่าลิงเขาเป็นตัวละครที่แบบ damage เป็นชุดนะครับมันค่อนข้างจะแบบมาเป็นช่วงจังหวะ last shot อะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า damage เขากับผมเนี่ยใครมันจะตึงกว่ากันน้อง ถ้าคุณหมิ่นนะเท่ากับว่าคุณบูลลี่นะครับน้องๆนี่ เกินไปเปล่า นี่ครับอะไรเหนือกว่า 95.9% นะครับ ตึงเกิน MVP ก็เป็นของพี่อยู่แล้วนะครับก็ทาร่าเป็นตัวเก็บ MVP อยู่แล้วนะอย่างที่ผมบอกนะครับต่อให้คุณตายประมาณ10ตัวคุณยังได้ MVP เลยเอาจริงๆอ่ะ โอเคก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวมาดู damage นะครับผมว่าเราทำ damage ไปเท่าไหร่นะตอนนี้กับลิงนะเราจะวัดกัน2ตัวนะครับผม กับคนที่หมิ่นเรานะ ดูนะครับ1 2 3ปุ๊บนี่ไงดูลิง 9.9 นะครับ 30,000 นะ team fight 3รอบนะ fight ผม17นะครับ ก็ ต่างกันแบบลิบลับเกินนะครับประมาณ 21% ได้นะ score kill ผมก็ 11-0 นะครับผมก็ประมาณนี้นะเล่นทาร่านะครับตัวละครมันเก่งนะอยากให้ทุกคนไปลองเล่นดูนะครับเก็บ MVP ได้ง่ายมากนะครับฆ่าง่าย kill ง่ายนะแต่ว่าทีมก็ต้องเล่นได้ในช่วง late ด้วยนะโอเคก็ขอบคุณครับ